ส่วนเรื่องการรื้อเครนออกจากบริเวณถนนพระราม2นะครับที่มันถล่มลงมาแล้วมีผู้เสียชีวิต2ราย เจ้าหน้าที่ยังคงเร่งทำงานต่อเนื่องนะครับ พอมีการเคลื่อนย้ายร่างของผู้เสียชีวิตออกไปแล้ว คราวนี้ก็ระดมเครื่องจักรหนักเข้ามาทำเต็มที่ แต่อันดับแรกคือจะต้องรื้อข้างบนก่อน แต่จะทำยังไงที่ไม่ให้รื้อปั๊บแล้วมันถล่มซ้ำลงมา นี่คือการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับที่เอาพวกเครนเครื่องจักรหนักเข้ามาเมื่อคืนเนี่ยตัดพวกเหล็กของเครนข้างบนออกได้แล้วชิ้นหนึ่งนำลงมา วันนี้ส่งเจ้าหน้าที่ขึ้นไปตัดอีกชิ้นหนึ่งใช้แก๊สตัดนะฮะ ซึ่งไอ้โครงเหล็กตรงนี้มันพาดอยู่บนสะพาน แต่มันทิ้งน้ำหนักมาบริเวณฝั่งซ้าย ใกล้ๆกับถนนพระราม2ขาออก แล้วตัวปูนที่รองรับเนี่ยมันเริ่มเสี่ยง เจ้าหน้าที่เขากลัวว่าจะรับน้ำหนักไม่ไหว ก็เลยต้องมีการค่อยๆตัดแล้วเร่งทยอยเอาพวกโครงเหล็กต่างๆออก วันนี้เราได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ปภ.ของเทศบาลตำบลท่าจีนด้วย พูดถึงเขาเร่งทำงานกัน 24 ชั่วโมง เพื่อที่ว่าจะเปิดพื้นที่การจราจร ส่วนไอ้เรื่องการก่อสร้างต่อเติมหลังจากนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของภาครัฐที่ต้องไปว่ากัน
ปิดถนนไปเมื่อวานครับ เนื่องจากเอาชิ้นส่วนชิ้นแรกลงมา เราก็รอชิ้นส่วนที่สองที่กำลังตัดอยู่เนี่ยครับ
เดี๋ยวถ้าเอาตัวนี้มาเราก็ต้องปิดถนน
ใช่ครับปิดถนนช่วงเย็นครับ
ช่วงเย็น
เพื่อความปลอดภัยของผู้คน
เขาประสานแล้วเหรอว่าช่วงกี่โมง
คือเราต้องสังเกตเอาครับ อยากจะให้ตรงนี้นะครับยังเป็นพื้นที่เสี่ยงอันตรายอยู่ยังมีความไม่ปลอดภัย อยากให้ทุกคนขับผ่านให้เร็วที่สุดครับ รถด้านหลังติด 2 โอกาสยังมีเสี่ยงภัยอยู่ คือเป็นห่วงทรัพย์สินและชีวิตของท่าน อยากให้ทุกคนได้กลับบ้านไปหาครอบครัวของท่าน
แล้วก็เรื่องของร่างผู้เสียชีวิตด้วยความเคารพนะครับ
ค่ะ
อย่างที่เมื่อวานนะเราพูดคุยกันว่า คุณสมพงษ์เนี่ยนำร่างออกไปได้แล้ว
ค่ะ
ส่วนคุณสราวุธนำร่างออกไปได้ แต่ว่ายังมีคือด้วยความที่ร่างของคุณสราวุธเนี่ยไม่สมบูรณ์
ค่ะ
ก็ยังเหลือบริเวณขา
ค่ะ ข้างหนึ่ง
ข้างขวาที่เหยียบคันเร่งเนี่ยก็ยังติดอยู่ในซากรถ
ค่ะ
คือตอนนี้ก็ต้องทำควบคู่ทั้งหมด แต่ว่าจะให้ความสำคัญกับการรื้อซากเครนข้างบนออกก่อนเพื่อความปลอดภัยนะฮะ
ค่ะ ส่วนตำรวจเองพถ.กองพิสูจน์หลักฐานค่ะก็ต้องไปเก็บหลักฐานที่จุดเกิดเหตุนะคะเพราะว่าต้องรวบรวมแล้วก็สรุปสาเหตุที่ชัดเจนเขาบอกว่าพถ.มาวันนี้จะต้องเอาผิดกับผู้ที่รับผิดชอบให้ได้ค่ะวันนี้เนี่ยช่วงจังหวะที่พาพถ.เข้าไปเนี่ยเอาจริงนะก็เป็นห่วงพถ.เหมือนกัน
ครับโอ้
มันดูแบบดูดิเห็นไหม
ขึ้นไปข้างบนเลยเหรอ
ตำรวจขึ้นข้างบนเลยค่ะคุณผู้ชมวันนี้ปรากฏว่าช่วงเที่ยงตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานค่ะแล้วก็ชุดทำงานลงพื้นที่เลยไปที่จุดเกิดเหตุเครนถล่มประชาชนเองก็แบบยืนรอดูเลยอะตำรวจก็เลยนอกจากจะเก็บโดยรอบใช่ไหม เขาขอขึ้นไปด้วยนะ
ครับ
คือตอนแรกไม่สามารถขึ้นไปตรวจสอบข้างบนได้เพราะมันเสี่ยงต้องเร่งปฏิบัติหน้าที่แต่กระทั่งค่ะ
อืม
ตำรวจบอกว่าเก็บข้างล่างอ่ะมันจะรู้รายละเอียดได้ไงเพราะว่าทางด้านของนักวิชาการบอกแล้วว่าจุดหลักๆมันน่าจะอยู่ไอ้ตรงนั้นแหละเห็นไหม ไอ้ launcher แล้วก็ไอ้ตัวล้อที่อาจารย์บอกอ่ะพอถอขอขึ้นค่ะพอขึ้นปุ๊บเขาพาพอถอขึ้นไปปั๊บพอถอไปตรวจสอบอย่างละเอียดคือขาตั้ง
อ๋อ ครับ อืม
กับจุดที่เป็นจุดที่ตั้งขาตั้งเพื่อหาสาเหตุที่เกี่ยวข้องว่าอะไรกันแน่ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เครนเนี่ยมันพังถล่มลงมาแล้วก็ต้องไปดูจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งคือจุดติดตั้งขารองตัวของ launcher ซึ่งพอทราบข้อมูลจากนักวิชาการพอถอก็พยายามเก็บรายละเอียดทั้งหมดแล้วก็ต้องเอาไปทำงานร่วมกัน
อ๋อ นี่คือภาพทางขวามือเนี่ยเขาเอาไอ้เหมือนกับตัวเหล็กค้ำยันใหญ่ๆเลยนะมาค้ำเพราะไม่งั้นเนี่ยห่วงว่ามันจะทรุดลงมาเพิ่ม
ใช่ ค้ำไว้ ใช่เพราะว่าไอ้ตัวเป็นแผ่นๆมันยังไม่ได้มีตัวเชื่อมเห็นป่ะอย่างที่เราบอก segment แต่ละอันที่มันต้องไปต่อกันตามภาพที่เราเคยให้ดูพอมันร้อยรวมกันแล้วมันต้องมีเหล็กเส้นอีกอันหนึ่งพ่วงกันหมดแต่อันนี้ไม่มีพอไม่มีอ่ะ
อ๋อ ครับ อ๋อ อ๋อ
ตอนแรกเขาไม่พอถอขึ้นจริงนะวันนี้ก็ต้องขอบคุณตำรวจเหมือนกันตำรวจเนี่ยบอกงี้เลยบอกว่าไม่ได้นักวิชาการบอกว่าข้างบนคือปัญหา
อืม
แล้วตอนแรกตำรวจถ่ายไม่ขึ้นเพราะว่าก็ห่วงแหละเข้าใจห่วงความปลอดภัย
ครับ
สุดท้ายก็ต้องเอาเครนเนี่ยแล้วก็นี่ พาเจ้าหน้าที่พอถอขึ้นไปตำรวจก็ทำงานเต็มที่เหมือนกันลองดูช่วงที่น้องอ้อไพจิตรเจอตอนลงมาเนี่ยถามละเอียดเลย
อืม
นั่นแหละครับ ตามในคลิปนะครับตัวที่มันพับไปก่อนนั่นแหละ
อืม ก็คือจุดที่เป็น ขารอง
ใช่ใช่เรียกงั้นก็ได้
ใช่ไหมคะขารับขารอง
ใช่จุดที่ทางใน อะไรในสื่อเขาก็พูดกันว่าตัวเนี้ยพับไปก่อนนั่นแหละครับที่จะพูดกัน
อื เราก็เลยต้องไปดูตัวนั้น
ใช่
ว่ามันเกิดจากอะไรที่มันพับลงไป
ประมาณนั้นครับประมาณ แต่ข้างบนเราอยาก
เรายังขึ้นไม่ได้ใช่ไหมคะ
เรายังไม่ได้ขึ้นใช่ครับ
เนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยพอถอแน่นอนว่าส่วนหนึ่งท่านก็มีผู้เชี่ยวชาญแต่ทั้งหมดหลักฐานทั้งหมดก็ต้องไปคุยกับวิศวกร
แล้วตอนนี้นะครับน้องอ้อแจ้งเข้ามาบอกว่าเขาทำงานกันทั้งวันเลย
อืม
เขาแยกเป็น2ส่วนส่วนหนึ่งคือขึ้นไปเคลียร์ข้างบนหลังจากที่พอถอเก็บรายละเอียดทั้งหมดแล้วนะส่วนหนึ่งเคลียร์ข้างบนส่วนหนึ่งเคลียร์ข้างล่างไอ้เคลียร์ข้างล่างเนี่ยเขาก็ทยอยยกแผ่นปูนขนาดใหญ่ออกแล้วก็เปิดทางเอาเครื่องมือหนักเป็นเครื่องจักรพวกเครนขนาดใหญ่เนี่ยเข้ามาแล้วก็อุปกรณ์ค้ำยันมาค้ำเศษปูน
จ้ะ อืม จ้ะ อืม ค่ะ
segment ที่อยู่ด้านบนไม่ให้มันกดทับลงมาไม่ให้มันมีการเคลื่อนตัวของโครงสร้างส่วนด้านบนเขาก็ตัดเหล็กนะครับตัดเหล็กของเครนออกเป็นชิ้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 นนี่นี่นี่แล้วก็ทยอยนำลงมาไอ้ตัวนี่เห็นไหมฮะ ก็คือโอ้โหแต่มันใหญ่มากแล้ว
ไอ้ launcher ใช่ไหม launcher สีน้ำเงินเพราะมันงอแล้วตอนมันหักอะจากภาพที่เราเห็นคือมันงอเลยแล้วพอมันงออะมันไม่สามารถสไลด์ปกติเวลาทำงานมันจะสไลด์เหมือนลูกเลื่อนอะ
ครับ
ไปเรื่อยๆนี่พอมันสไลด์ไม่ได้อะมันต้องตัด
อ๋อ
เพราะมันหนักต้องเท่าไหร่อะ500-700 ตันมะ
คือมันยกทั้งดุ้นไม่ได้ต้องตัดเป็นเนี่ยตัดหัวตัดท้ายปั๊บแล้วดูไอ
ไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
launcher นี้ยังล็อกติดกับ
อืม
segment อยู่เลย segment ปูนไอปูนเนี่ยคือ segment ส่วนไอสีน้ำเงินที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยก็คือตัวของ
โอ้ ค่ะ ค่ะ
launcher เขาตัดเสร็จปั๊บก็ยกออกมามันก็มีแท่นปูนติดมาด้วยแล้วก็ทำงานกันทั้งวันนะฮะคุณผู้ชมคือจะทยอยทำแบบนี้อย่างที่เมื่อวานเขามีการสรุปนะครับว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ
อืม
ไม่เกิน
15 วัน
15 วัน
15 วัน
น่าจะสามารถเคลื่อนย้ายได้
เนี่ยแล้วดูแต่ละก้อนดิที่มันต้องยกอ่ะ
โอ้โหถ้าต้องแยก 15 ก้อน
ก้อนละ 30 ตันอ่ะ
อ๋อ นี่คือก็เร่งทำงานกันเต็มที่นะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยดร.อมรพิมานมาศนายกสมาคมวิศวกรโครงสร้างแห่งประเทศไทยท่านเป็นคนแรกที่เอาโดรนขึ้นไปบินแล้วไปเจาะดูข้างบน ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ท่านบอกนะฮะบอกว่าจากการตรวจสอบเอาเฉพาะตรงบริเวณเครนพระราม 2นะ
ค่ะ
คือมีปัญหาเรื่องฐานรองเครนซึ่งอันนี้เราทราบกันดีแล้ว ตำแหน่งการวางขาเนี่ย มันไม่ถูกไปวางกับพื้นสะพานซึ่งมันมีความบางมันก็เลยพังถล่มลงมา แล้วมันเกิดขึ้นช่วงระหว่างที่มีการแขวนไอ้ก้อนแผ่นคอนกรีต segment เนี่ย15 ก้อนก้อนละ30 ตันอย่างที่เราขึ้นข้อมูลให้ดูเมื่อสักครู่พอรวมกับน้ำหนักของเครน มันก็ไม่ต่ำกว่า600 ตัน
โอ้โห
ทุกอย่างเนี่ยมันหนักแล้วมันทิ้งน้ำหนักลงมาจนกระทั่งฐานรองเครนเนี่ยมันรับน้ำหนักไม่ไหวก็เลยยวบลงมากลายเป็นรูปตัววี เนี่ยฮะนี่คือ